ฤดูการท่องเที่ยวจะเริ่มขึ้นแล้วคุณมีรถครอบครัวอเนกประสงค์ไว้ใช้งานหรือยังวันนี้เรามีรถครอบครัวสวยๆนำเสนอครับ สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่ช่องรถมือสองมงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับวันนี้อยู่กับเป็นไทยเช่นเคยและวันนี้ครับผมมีรถครอบครัวอเนกประสงค์สวยๆนำมาฝากคุณผู้ชมครับแต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมนั้น อย่าลืมนะครับกด Subscribe กดติดตามไว้แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดในการรับชมรถสวยๆจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์วันนี้ครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่กำลังมองหารถครอบครัวอเนกประสงค์ผมมีนำเสนอหนึ่งคันจอดอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับกับ HYUNDAI H-1 สองจุดห้า Deluxe Gear Auto ปี สองพันสิบเจ็ด คุณผู้ชม รถคันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นรถอเนกประสงค์นะครับที่สวยมากๆ แล้วก็ความเป็นมาเนี่ยนะฮะมันเริ่มผลิตมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะฮะจนถึงปัจจุบันนี้มีด้วยกันสอง generation ด้วยกันนะครับซึ่ง generation แรกเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ปี เก้าเจ็ด มาจนถึงปี สองพันเจ็ด นะครับเสร็จแล้ว generation ที่สองนะครับก็จะเป็นจากปี สองพันเจ็ด นะครับจนมาถึงปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเรื่องของรูปร่างหน้าตานิดๆหน่อยๆนะครับเพื่อความสวยงามนะครับเอาละมาดูตรงนี้นะครับ ว่ารายละเอียดของคันนี้จะเป็นยังไงนะครับสำหรับไฟหน้านะครับ คือต้องบอกว่าเป็นไฟที่ดวงใหญ่มากนะครับเป็นไฟ reflector นะครับ แล้วก็มี ไฟ daylight ให้ด้วยนะครับด้านล่างนะครับเสร็จแล้วนะครับ ทางด้านของ ล้อนะครับและยางนะครับนี่ ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่ารถที่เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราจะเปลี่ยนยางให้นะครับเป็นยางใหม่นะครับสำหรับคันนี้ก็เป็นยางใหม่ปี สองพันยี่สิบ นะครับปี สองพันยี่สิบ เป็นล้อแม็กนะครับขอบ สิบหก นะครับยางปี สองพันยี่สิบ นะครับใช้ได้อีกนานเลยทีเดียวนะครับพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยวนะครับได้ ทั่วประเทศเลยนะครับอ่ะกระจกบานใหญ่ๆนะครับมีไฟเลี้ยวติดให้รายละเอียดนะครับนี่มีกล้องนะครับตรงกระจกด้วยนะครับเป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาคุณผู้ชมทีนี้นะฮะเรื่องของประตูคันนี้ครับเป็นประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณผู้ชมได้ชมนะฮะอ่ะเปิดจากตรงนี้ก็ได้นะครับสำหรับประตูสไลด์ไฟฟ้าหรือจะเปิดจากในรถนะครับจากฝั่งคนขับก็ได้นะครับทั้งสองฝั่งนะ อ่ะดูรอบๆครับ ต้องบอกเลยว่ารถคันนี้นะฮะสวยเดิมนะครับสวยเดิมและก็ที่สำคัญคือไม่มีอุบัติเหตุน็อตเดิมนะครับทุกอย่าง ลงตัวเลยนะครับด้านหลังนะครับมีเซ็นเซอร์นะครับ ที่กันชนท้ายเซ็นเซอร์สี่จุดนะครับมีกล้องนะครับเวลาถอยนะครับอย่างที่ผมบอกว่าเป็นกล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับนี่ การันตี H-1 Deluxe นะครับ มาไฟท้ายสวยๆแจ่มๆ เชิญฝั่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ อ่ะ ประตูไฟฟ้าสองฝั่งนะครับอย่างที่ผมบอก เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมนะครับชมภายนอกเสร็จนะครับเสร็จแล้วชมทางด้านของห้องเครื่องนะครับว่ามีความสวยงามขนาดไหน ไปดูกันครับ ทางด้านของห้องเครื่องยนต์คุณผู้ชม คันนี้บอกไว้ก่อนว่าเป็นรถที่สวยเดิมแล้วก็ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับน็อตนะครับเดิมนะครับฝากระโปรงเดิมครับน็อตเดิมฝากระโปรงเดิม นะครับ นี่ฝากระโปรงเดิมเลยครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้ แล้วก็ แผงกันความร้อนเนี่ยแผ่นกันความร้อนเนี่ยยังสวยอยู่เลยนะครับ คือใช้งานไม่เยอะคุณผู้ชมน็อตไม่เคยขยับนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นตรงฝากระโปรงนะครับ หรือว่านี่ แก้มนะครับน็อตเห็นไหมฮะ มาร์กจากโรงงานยังอยู่นะครับแสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุเลย นะครับอ่ะมาดูนะครับ ให้ดูก่อนนะครับก่อนที่จะเรา ลงรายละเอียดในเรื่องของเครื่องยนต์นะครับเห็นไหมฮะ นี่คือรถเดิมโรงงานครับคุณผู้ชมครับ เสร็จแล้วครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับเป็นเครื่องดีเซล สองพันห้าร้อย ซีซี ขนาด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้านะครับก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของ Hyundai นะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย เนี่ยนะครับคือหนึ่งแหละ body มันใหญ่ นะครับ body มันใหญ่แล้วสอง เครื่องยนต์เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ดีเซลดูแลง่ายนะครับไม่จุกจิกนะครับและที่สำคัญคือมันทน นะฮะผมบอกเลยว่าเครื่องเป็นเครื่องที่ค่อนข้างทนมากนะครับสำหรับเครื่องยนต์ สองจุดห้า ดีเซลตัวเนี้ยนะครับ อ่ะ จากเครื่องยนต์สวยๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ด้านในนะครับขออนุญาต ปิดกระโปรงก่อนนะครับเปิดไว้ไม่ดีนะครับเดี๋ยวผู้ชายเห็นนะฮะอ่ะ มาดูครับ ประตูใหญ่ๆนะครับแบบนี้นะเปิดมาปุ๊บนะครับ นี่ฮะ ข้างในครับ สี น้ำตาลอ่อนๆนะครับ มีกระจกไฟฟ้าเซ็นทรัลล็อกนะครับปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะครับพับกระจกนะครับ แล้วก็ ด้านในนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปนั่งนะครับเดี๋ยว ตรงเนี้ยอ่ะให้ดูตรงนี้ก่อนก่อนที่จะขึ้นไปนั่งนะครับอย่างที่ผมบอกว่านี่คือประตูสไลด์ไฟฟ้านะครับคุณจะ control จากตรงนี้ก็ได้นะครับ ง่ายสะดวกสบายมากขออนุญาตปิดแล้วกัน นะครับ ผมปิดประตูแล้วนะนะครับ ปึ๊บ ฝั่งซ้ายครับอ่ะให้ดูหน่อย ประตูปิดมาแล้วครับ เนี่ยฮะ สไลด์ไฟฟ้าสะดวกสบายครับผมอ่ะพอขึ้นมาครับ ด้วยความที่รถมันเป็นรถคันใหญ่คุณผู้ชมนะครับเขาก็จะมีมือจับมาให้นะครับเวลาที่คุณขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะ จับแล้วก็ก้าวขึ้นไปอ่ะ โอเคเลยนะครับสะดวกสบายพวงมาลัยครับ เป็นแบบหุ้มหนังนะ multifunction ครับพวงมาลัย multifunction หุ้มหนังสวยงามนะครับแล้วก็มีทางด้านของ แอร์แบ็กให้ด้วยนะครับสองใบข้างหน้านะครับเสร็จแล้วนะครับขออนุญาตนะครับสตาร์ทเครื่องให้คุณผู้ชมได้ชมกัน นะครับ คันนี้ โอเคนะครับสตาร์ทเครื่อง เปิดแอร์หน่อยนิดนึงเนาะนะฮะ เพราะว่า ค่อนข้างร้อนคุณผู้ชม ไม่คันนี้นะครับ วิ่งมานะครับอ่าหลายๆท่านบอกว่าหลายๆคลิปเนี่ยลงลงเลขไมล์ให้ด้วย หนึ่งแสนสี่หมื่นสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตรณปัจจุบันนี้นะครับที่จอดอยู่ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ นะครับนี่ ก็เป็นเลขไมล์นะครับเสร็จแล้วหน้าจอครับ สวยๆเลยนะครับ หน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนะครับ สวยๆเลยระบบสัมผัสระบบนำทางนะครับ มีแล้วอย่างที่ผมบอกนะครับว่า กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับอ่ะ นี่คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาคุณผู้ชม อ่ะขยับเข้ามาอีกนิดนึง นะครับเห็นไหมครับเราจะมองเห็นเลยรอบๆรถเรานะครับอันนี้นะครับมันจะ เพี้ยนหน่อยนี้เพราะว่าผมเปิดประตูไว้นะคุณผู้ชมนะนะครับแล้วด้านข้างด้านหลังด้านหน้านะครับเราจะเห็นหมดนะครับเพื่อความปลอดภัยเวลาที่ ถอยรถนะครับเพราะว่ารถมันคันใหญ่คุณสุภาพสตรีอาจจะ ถอยไม่คล่องนะครับแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับเห็นไหมฮะมันจะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้านหลังนะครับรอบคันเลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีนะครับอ่ะโอเคแล้วทีนี้คันนี้นะครับ ระบบนะครับตัวนี้มีช่อง ยู เอส บี ให้ด้วยนะครับแล้วก็ช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะฮะสำหรับความบันเทิงนะเวลาที่เราเดินทางนะครับเสร็จแล้วอยากจะดูหนังฟังเพลงนะครับจากเครื่องโทรศัพท์นะครับสามารถที่จะต่อได้นะครับเชื่อมบลูทูธได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะต่อ ยู เอส บี ได้นะครับนะ เสร็จแล้วนะครับตัวนี้นี่ ที่วางแก้วอันนี้เป็นเบาะนั่งก็ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่ค่อยนั่ง นะครับก็จะเอามาวางของวางแก้วน้ำ นะครับสังเกตนะว่าเบาะค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์นะครับเบาะหนังสีน้ำตาลอ่อนๆแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะสมบูรณ์มากนะครับแสดงว่ารถคันนี้นะครับไม่ค่อยได้ใช้งานเรื่องของเบาะเท่าไหร่ นะครับผมนะ ทางตรงนี้นะครับนี่ กันบังแดดนะครับอ่ะก็มีกระจกให้นะครับสวยๆหล่อๆกันไป นะครับที่เก็บแว่นตานะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวไปดูด้านหลังคุณผู้ชมนะครับ ความกว้างขวางความโอโถงนะครับของรถ พี พี วี อ่า รถ MPV นะครับ ไม่ใช่ พี พี วี พูดผิด MPV นะครับ มาขึ้นมานั่งตรงนี้นะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเอาเบาะนะครับโซนกลางขึ้นนะครับ มันจะทำให้รู้สึกว่ามันเป็นที่นั่ง วี ไอ พี ได้เลยนะครับ มีที่นั่ง วี ไอ พี เลยเนี่ยนะครับ นั่งตรงเนี้ยนะครับเจ็ดที่นั่ง เป็นรถเจ็ดที่นั่งได้นะครับ จริงๆแล้วคันนี้มันสิบเอ็ดที่นั่ง แต่เราเอาเบาะขึ้นนะครับทำเป็นเจ็ดที่นั่งได้นะครับ แล้วต้องบอกว่าภายในห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างมากนะครับอ่ะมีจอนะครับให้ปรับแอร์นะครับนี่แอร์ปรับ manual ด้านหลังนะครับ แล้วก็เป็นแอร์ราวนะครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะนั่งอยู่แถวสองแถวสามนะครับ แถวที่สี่ก็สามารถที่จะ control ในเรื่องของความเย็นในห้องโดยสารได้สบายๆนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บนะครับ ความกว้างขวางของของเบาะนะครับ ผมว่าโอเคมากเลยนะ ถ้าสมมติว่าเดินทางอ่ะครอบครัวเรามีสัก ห้าหก คนไม่เกินเจ็ดคนเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นเป็นเบาะที่นั่งสบายพอสมควรนะครับ นี่คือเบาะแถวที่สองนะ แล้วก็ headroom ค่อนข้างสูงค่อนข้างกว้างเลยนะครับอ่ะมาเบาะแถวที่สามคุณผู้ชมตามผมมานะครับ ผมขออนุญาตถอยมาอย่างนี้แล้วกันนะครับ เบาะแถวที่สามเนี่ยก็ปรับได้พอสมควรอยู่นะนะครับ ถือว่าโอเคเลยแหละนะครับสำหรับคนขายาวๆแบบผมนะครับ ก็นั่งได้สบายๆนะครับ หัวเข่าก็มีติดนิดนึงนะครับ แต่ว่าเราสามารถที่จะปรับให้เรานั่งสบายๆได้นะครับ ก็มีที่วางแก้วให้นะครับ แล้วสังเกตอย่างหนึ่งคุณผู้ชม เบาะนะ แถวที่สามแถวที่สี่ใหม่มาก อย่าว่าแต่แถวที่สามเลยแถวที่แม้แต่แถวที่สองเองนะครับ ก็ใหม่มากนะครับ ถ้าสังเกตนะเนี่ยสาย belt ยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะครับ คือค่อนข้างที่จะรักษาดูแลรักษารถค่อนข้างดีนะครับ อันนี้ผมยังไม่พูดถึงเรื่องราคานะ ผมพูดถึง detail ในรถก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ ผมพูดถึง detail ต่างๆในรถนะครับ เสร็จแล้วด้านหลังนอนได้เลยนะ ผมบอกไว้ก่อนว่าเบาะข้างหลังเนี่ยนอนได้เลย คือเอาง่ายๆว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับก่อนนะ โอเค คือด้วยความที่ขอโทษนะคุณผู้ชมนะ คุณสามารถที่จะนอนได้เลยอะ่ะ มีหมอนสักใบหนึ่งนะครับ หรือว่ามีฟูกข้างหลังก็ได้นะครับ คุณนอนได้เลยอะ่ะ นอนไปอย่างเงี้ยเวลาเดินทางนะเอาเอาหมอนมาลองนะ แล้วก็นอนเลย สบายๆคุณผู้ชม นอนได้สบายเลยแหละนะครับ ถือว่าเป็น คือถ้ามีเด็กไปด้วยอะเด็กนอนได้สบายนะครับ เนี่ยเบาะเนี้ยสำหรับเด็กหรือว่าสำหรับ คุณพ่อคุณแม่นะครับ ที่แบบว่าเดินทางไปด้วยนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นะครับคนแก่ก็น่าให้นั่งแถวสองเนี่ยสบายสุดแล้วแอร์ครับเนี่ยอย่างที่บอกว่าความเย็นมันทั่วถึงมากนะครับ ความเย็นตรงเนี้ยนะครับทั่วถึงรถนะครับแอร์ราวนะครับ หกช่องสบายๆนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วคุณผู้ชม เป็นไงฮะ คือรถคันนี้ ดูแลดีมากเลยผมบอกก่อนว่า มัน เป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด ที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็ ถ้าพูดถึงราคานะ พูดถึงราคารถใหม่เนี่ยนะฮะ ถ้าเป็นรถใหม่เนี่ยนะฮะณปัจจุบันนี้น่าจะอยู่ประมาณล้านเจ็ด นะครับแต่วันนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ครับ นำเสนอนะครับ MPV นะครับรถครอบครัวอเนกประสงค์ สวยเดิมน็อตไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ คันนี้นะครับ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชม แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทรถใหม่นะครับ ราคาอยู่ประมาณล้านเจ็ดคุณประหยัดเกือบล้าน สำหรับคันนี้เหมือนคุณได้รถใหม่ป้ายแดงเลยแหละนะครับสำหรับคันนี้ครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจ เบอร์โทรขึ้นอยู่ด้านล่างครับคุณผู้ชมครับสามารถที่จะโทรเข้ามาจองก่อนได้เลย ใครจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะครับและที่สำคัญครับทุกๆคันที่เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ไม่ต้องห่วงเรื่องของการดูแลเรื่องของการ service นะครับเรามีศูนย์บริการ Mobil One Center ครับหนึ่งเดียวในเขตอีสานใต้ผมจะเน้นย้ำทุกๆคลิปเลยนะครับว่าบริการของมงคลคาร์เซ็นเตอร์เนี่ยนะครับ เป็นหนึ่งเดียวในเขตอีสานใต้นะครับเรื่องของการดูแลของเหลวต่างๆนะครับแบบระดับพรีเมียมเลยนะครับหรือว่าเรื่องของการดูแลนะครับรถทุกคันนะครับที่ที่เข้ามาที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับเราจัดให้นะครับเพราะเราคือมืออาชีพเรื่องรถมือสองนะครับและถ้าเกิดว่าคุณอยู่ต่างจังหวัดอ่ะอยากจะได้รถสวยๆนะครับสัญญาอนุมัติปุ๊บ ผมไม่สะดวกลงไปรับรถ ส่งรถถึงหน้าบ้านให้ได้ไหมนะครับเราก็มีส่งรถนะครับถึงหน้าบ้านคุณนะครับเรามีบริการรถสไลด์นะครับ ส่งรถถึงหน้าบ้านคุณกับมงคลคาร์เซ็นเตอร์เห็นไหมครับบริการดีๆนะครับให้คุณผู้ชมสะดวกในเรื่องของการซื้อขายนะครับรถมือสองนะครับที่นี่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทกับ รถ MPV นะครับที่ ต้องบอกว่าเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดใหญ่นะฮะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะครับหรือว่าครอบครัวเล็กนะครับที่อยากจะมีรถสวยๆไว้ใช้งานสักคันหนึ่ง คันนี้ น่าเป็นเจ้าของนะครับ วันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมครับอย่าลืมครับอยากจะได้รถมือสองสวยๆครับ กดติดตามไว้เลยครับที่ช่องนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์นะครับวันนี้ผมและทีมงานต้องลาไปก่อนมีความสุขทุกๆท่านสวัสดีครับ
วิธีลงทะเบียน ห้า ขั้นตอนง่ายๆ สำหรับรับสิทธิพิเศษและส่วนลดสูงสุด สองหมื่น บาท จากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ หนึ่ง สแกน คิว อาร์ Code และกดเพิ่มเพื่อน สอง กดลงทะเบียนหรือกดที่โปรโมชั่นดูรถสวยเข้าใหม่ สาม ลงทะเบียนผ่านแอปที่ต้องการ สี่ ใส่ข้อมูลลงในช่องเพื่อทำการลงทะเบียนและกดตกลง ห้า เลือกรถคันที่ต้องการรับโปรโมชั่นและกดรับส่วนลดทันที เท่านี้การลงทะเบียนรับสิทธิพิเศษและส่วนลดจากมงคลคาร์เซ็นเตอร์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว หากมีข้อมูลสอบถามเพิ่มเติมสามารถทักแชทสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ